สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแอดมินนะคะ ช่องนี้ก็เป็นแค่แนวทางสื่อกลางในการวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาในการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะ ขอให้ทุกท่านนั้นโปรดเข้าใจแอดมินด้วยนะคะ แอดมินมีหน้าที่หาข้อมูลกับสำนักเลขเด็ดเลขดังของแต่ละอาจารย์ของแต่ละสำนัก มาทำคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟัง เพื่อเป็นตัวเลือกแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้สติและก็วิจารณญาณในการรับชม และแอดมินก็สนับสนุนให้ทุกท่านนั้น อุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัยกันทุกท่านเลยค่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะสำหรับเจ้าแรกนะคะ ใครที่ได้ติดตามแอดมินหรือว่าติดตามเสือตกถังพลังเงินดีนั้น บอกเลยนะคะว่างวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2514 ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เองนะคะ ของสำนักเสือตกถังพลังงานดีนั้น ซึ่งให้เด่น 5 และก็เด่น 1 นะคะ ก็เข้าเลยนะคะ 5 นะคะ เพราะว่างวดก่อนนั้นเข้า 5 6 นะคะ ซึ่งแอดมินก็ได้ให้เลขเด่น 0 3 6 7 ซึ่งเลข 6 ก็เข้านะคะ และเรามาจับคู่กันและก็แอดมินก็ได้วงตัวที่คิดว่าน่าจะมา มันก็มาจริงๆค่ะ 6556 นั่นเองค่ะ เข้าเต็มๆเลยนะคะ ยังไงแอดมินก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะที่ถูกเลขท้าย 2 ตัวประจำงวดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมานี้เองนะคะ และงวดนี้ก็ไม่ควรพลาดเรามาตามต่อกันเลยค่ะว่า เสือตกถังพลังเงินดีนั้นจะเข้าอีกหรือไม่นะคะ แต่ใครที่เป็น FC หรือว่าเป็นแฟนคลับของเสือตกถังพลังเงินดีนั้น บอกเลยนะคะว่ามีโชคมีลาภกันทุกท่านเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ฉบับประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2514 นี้ เสือตกถังพลังเงินดีนั้นให้เด่นตัวไหนบ้างนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เสือตกถังพลังเงินดีก็ให้เด่น 1 และก็ 3 ค่ะ ชุด 3 ตัวก็มี 631 637 639 683 501 512 743 และ 763 ค่ะ และเรามาดูชุด 2 ตัวกันเลยนะคะว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ซึ่งก็จะมีนะคะ 31 32 39 12 37 13 63 83 21 93 41 และ 36 ค่ะ และก็อย่าลืมนะคะระวังเบิ้ลหามด้วยค่ะ ถ้าเกิดว่าเบิ้ลและหามมานั้น ก็จะต้องมีเลข 1 ขออภัยค่ะ ต้องมีเลข 611 722 เลข 2 ตัวนั่นก็คือ 11 22 33 99 นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีค่ะ ถ้าใครที่ยังเชื่อในฝีมือของเสือตกถังพลังเงินดีก็จัดไปเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ 2 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และเราก็มาดูต่อนะคะ อันนี้แอดมินก็ได้เห็นในทาง Facebook เขาแชร์กันมานะคะ ซึ่งของแอดมินนั้นมีครบทุกงวดจนถึงเดือนธันวาคมเลยค่ะ แต่ก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบหรือว่ามีตัวเลขอยู่ในดวงใจที่ตรงกับท่านนี้ แอดมินก็ขอนำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ มาดูกันค่ะว่าให้เลขเด่นอะไรนะคะ ซึ่งตอนนี้ให้เด่น 4 แล้วก็รอง 9 ค่ะ ชุดที่ให้มีทั้งหมด 6 หางนะคะ นั่นก็คือ 42 46 47 92 95 96 แอดมินย้ำอยู่เสมอนะคะว่าอุดหนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ และอย่าลืมนะคะทั้ง 6 หางนี้ก็อย่าลืมกลับด้วยค่ะ และก็สำนักต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นสำนักของ 008 กรุยเซาะกาวค่ะ ซึ่งแอดมินก็เห็นอยู่เป็นประจำทุกงวดเลยนะคะสำหรับสำนักนี้นะคะ แล้วก็สำนักนี้ก็มีเข้ามีหลุดกัน เพราะว่าแต่ละท่านนั้นก็ไม่ใช่เป็นท่านผู้พิเศษแต่อย่างใดนะคะ ซึ่งก็เป็นคนธรรมดานั่นเองค่ะ แต่ก็สามารถที่จะคิดคำนวณให้กับทุกท่าน คิดว่าความน่าจะเป็นคาดคะเนสำหรับผลฉลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดแต่ละงวดนั้นว่าจะออกแบบไหนนะคะ ซึ่งแต่ละสำนักหรือว่าแต่ละอาจารย์นั้นก็มีสูตรของตัวเองนะคะ วิธีคิดวิธีคำนวณของตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มาดูกันค่ะว่ารอบนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ แต่ว่าแอดมินจำได้ว่ามีอยู่รอบหนึ่งจะเข้าประมาณชุด 3 ตัวนี่แหละค่ะ และแอดมินได้เจอข้อมูลแอดมินก็เลยมาทำคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ซึ่งเลข 3 ตัวนั้นก็มี 260 ที่ใส่เครื่องหมายดอกจันนั้น แอดมินคิดว่าคงจะเป็นตัวเด่นที่สุดเลยนะคะ ตัวเน้นๆนะคะ และก็ต่อมานะคะเป็น 062 602 069 261 011 501 097 072 และเรามาดูเลข 2 ตัวกันเลยนะคะ เลข 2 ตัวนั้นก็มี 60 62 02 69 61 11 01 97 และสุดท้าย 72 ค่ะ สำหรับบางท่านก็บอกว่าทำไมเลขเยอะจังเลยนะคะ มีหลายหางมีหลายชุดจังเลย นั่นก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของตัวเองแล้วค่ะ เราชอบตัวไหนแล้วก็เน้นพิเศษเป็นตัวนั้นเลยนะคะ แต่ก็อย่าทิ้งมีติดบ้าง เผื่อว่าจะมีโชคค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดี เรามาดูสำนักอื่นกันต่อนะคะ ซึ่งสำนักนี้ก็เป็นของบอกลาภนะคะ บอกลาภนั้นแอดมินก็เจออยู่เป็นประจำ แต่แอดมินก็ลืมทำสถิติย้อนหลังให้กับทุกท่านนะคะ ยังไงแอดมินก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ที่แอดมินยกมานั้นมีทั้งหมดครบจนถึงเดือนกรกฎาคมค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับประจำงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นี้สำหรับสำนักบอกลาภด้วยตัวเลขนั้นจะเข้าหรือไม่นะคะ หรือว่าตรงใจกับท่านไหน ท่านไหนชอบเลขตัวไหนเป็นพิเศษก็จัดเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เลข 3 ตัวนั้นบอกลาภนั้นให้ตัวไหนบ้างค่ะสำหรับคู่รวยนะคะ เลข 3 ตัว ก็จะมี 458 586 831 149 ค่ะ และ ให้เลขเด่นนะคะ ก็จะมีเลข 4 เลข 5 เลข 8 เรามาดูคู่เด่นกันสำหรับชุด 2 ตัวนะคะ ได้แก่ 43 45 48 53 58 81 83 84 11 14 และ 19 ค่ะ และก็สำหรับ บอกลาภนี้นะคะ ซึ่งงวดวันที่ 16 เมษายนที่ผ่านมา ท่านก็ให้เข้าเลขเด่นก็คือเลข 5 ค่ะ เราก็มาตามลุ้นกันต่อนะคะว่า งวดนี้นั้นจะเข้าหรือไม่เข้าค่ะ
แอดมินก็จะสรุปรวมทั้ง 4 สำนักนะคะว่าเลขไหน ที่ทุกท่านนั้นชอบใจหรือโดนใจท่านไหนนะคะ ก็สามารถนำไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ เพราะว่าของเสือตกถังพลังเงินดีนั้น ก็เป็นเลขที่ดังไม่แพ้กับเจ้าอื่นเหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดว่าได้ปล่อยไปแล้วอาจจะมีเลขปิดก็ได้นะคะ ยังไงแอดมินก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้เลยนะคะสำหรับ นักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแอดมินจะหาแนวทางดีๆทุกสำนักมาทำคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมกันค่ะ